ท่านฤาษีบอกให้กราบนะครับ
อืมมาแล้ววะ
ท่านฤาษีบอกกราบ บ้านเราแต่เฮ้ย
อืม
เลย
อืม ถือว่าเลยกู
ท่านฤาษีบอกว่าให้ดื่มครับท่าน
จอดีเคียเนี่ยตื้อเก ตื้อที่เลยตาจะได้เกมบอกกันย้อนนี่ ไอ้เนี่ยตื้อที่งานตาละบ้า
อืม ท่านท่านฤาษีบอกให้
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะทุกคนวันนี้ทุกคนก็จะแปลกใจหน่อยนะว่าทำไมน้อง frank เนี่ยใส่ชุดสีขาวนะทุกคนก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะครับแล้วก็เป็นวันที่ท่านฤาษีเนี่ยท่านได้นัดผมกับท่าน ผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับผมโอเคนะทุกคนวันนี้ผมก็เลยต้องใส่ชุดขาวแล้วก็อีกอย่างวันนี้เนี่ยที่ท่านฤาษีนัดเนี่ยน้อง frank ก็ไม่รู้ว่าท่านฤาษีนัดไปทำไมแล้วก็วันนี้เนี่ย ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะครับที่ส่งหมวกหมวกมาให้แล้วก็ส่งประคำมาให้นะครับแล้วก็มีเสื้อด้วย ให้ไปฝากท่านฤาษีนะหรือว่าเอาไปถวายท่านฤาษีนะทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยท่านฤาษีบอกว่าให้ซื้อน้ำมาด้วยแล้วก็ให้เอาเทียนมาสองเล่มนะวันนี้น้อง frank ก็เลยซื้อเทียนมาสองเล่มแล้วก็น้ำดื่ม เขาเรียกว่าอะไรนะมาสองขวดนะฮะ ก็เพราะว่าท่านฤาษีบอกให้เตรียมมานะทุกคนไม่รู้ว่าเตรียมมาเพราะอะไรนะ วันนี้น้อง frank ก็เลยทำตามที่ท่านฤาษีบอกนะทุกคนเราจะไปหาท่านฤาษีกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านฤาษีจะทำพิธีอะไรสักอย่างนะทุกคนวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยนะโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านฤาษีครับไปทุกคนไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ เราก็จะเดินทางไปแล้วนะนี่น้อง frank ก็ได้ ของมีของท่านฤาษีแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับที่ท่านฤาษีบอกให้เตรียมไปนะ น้อง frank ก็เลยทำตามแบบที่ ท่านฤาษีพูดทุกอย่างเลยนะฮะ ยังไงก็ทุกคนอย่าลืม เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้ก็น่าจะเป็นการนั่งสมาธิใหญ่หรือเปล่าหรือว่านั่งบำเพ็ญเพ็ญหรือเปล่านะฮะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ น้อง frank ด้วยนะครับผม อาจจะเป็นวันที่ดีนะครับ <coughs> น้อง frank ก็จากไอก็ดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคน ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ เป็นกำลังใจให้น้อง frank ตลอดเลยนะ ก็ยังไงก็ทุกคนครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับผมนะทุกคนนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนเลยดีกว่า ก็วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังสั่งนิลของน้อง frank นะทุกคน น้อง frank ก็แพ็คของเยอะมากเลยนะทุกคน น้อง frank ว่าจะส่งทีเดียวเลยนะครับ ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี อดใจรอนะ เพราะว่าได้กันแน่นอนนะครับทุกคนนะคนไม่ต้องห่วงว่า ไม่ได้นะใครที่โอนมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ รับรองว่าทุกคนได้ของแน่นอนครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าน้อง frank เนี่ยส่งจริงตลอดนะ ใครที่ติดตามน้อง frank จะรู้อยู่แล้วนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะทุกคน โอ้ย ขอบคุณกำลังใจตลอดเลยนะครับผมที่ ให้กันมานะทุกคน อุ้ย อยู่ๆกิ่งไม้ก็ตก ต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ เป็นครั้งแรกนะที่น้อง frank ใส่ชุดสีขาวนะฮะแล้วก็เดินมาในป่าแบบนี้ น่าจะแปลกหูแปลกตาอยู่เนาะ แต่ก็ ปกติเนี่ยน้อง frank ไม่เคยใส่ชุดสีขาวเนาะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ น้อง frank ก็เลยเขาเรียกว่า ต้องซื้อชุดสีขาวมาใส่นะฮะ เข้ามาเนี่ย ในป่าแล้วแบบ ลมเย็นสงบมาก เดี๋ยวได้เคย คนเดียวโดดๆนะวันนี้ น้องๆก็ไปเรียนกันนะทุกคนวันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสนะครับผม น้องๆก็ไปเรียนกันทุกคนโอ้โหน้ำเหมือนจะแห้งแล้งเลยวะ น้ำเหมือนจะแห้งแล้งเยอะเลยนะฮะ อุ้ย ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ใกล้ถึงที่ท่านฤาษีอยู่แล้วนะฮะ ถามว่ามาคนเดียวนี่กลัวไหม ไม่กลัวนะเพราะว่าน้อง frank มีของดีติดตัวตลอดนะ อุ้ย เกือบลื่นเลย วันนี้น้อง frank เนี่ยต้องแบบ เขาเรียกไปให้ สงบที่สุดแล้วก็คลิปที่แล้วต้องขอโทษขออภัยนะที่ลงไปแล้วพี่พีซีบอกว่าเขากำลังนั่งสมาธิกันอยู่เนี่ยน้อง frank เนี่ยพูดเสียงดังมากแล้วก็ถามท่านบ่อยมากๆผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนี่ย ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ วันนี้แปลกหูแปลกตาแล้ว ใส่ชุดสีขาวมา ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้น้องแฟง เห็นท่านฤาษีนั่งอยู่กับท่านนะ มาแต่เช้าเลย นะครับ นี่นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวน้องแฟงขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะ ท่านฤาษีสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผม
เฮลิมอ
มีเยเฮลิ ทุกคนนะวันนี้มาแต่เช้าเลยนะสวัสดีครับท่านวันนี้ท่านมาแต่เช้าเลยเหรอฮะ
ใช่
ท่านมานั่งบำเพ็ญเพ็ญกับสมาธิกับท่านฤาษีตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่
Vishmu de hele bako.
ฮะ
Vishmu de hele bako.
เยเฮเย ท่านฤาษีก็คิดว่าน้องแฟรงค์เนี่ยจะไม่มาแล้วนะครับทุกคน ท่านฤาษีบอกว่านึกว่าจะไม่มาแล้วแต่จริงๆผมสัญญาอะไรไว้กับใครเนี่ยน้องแฟรงค์จะต้องมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยแต่เช้าเลยนะทุกคนผมรู้สึกแบบอากาศดีท่านฮะท่านมาตั้งแต่เมื่อเช้าเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่
อะไรนะครับ
ใช่
ท่านมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นี่ท่านใส่รองเท้ามาด้วยเหรอครับวันนี้
ใช่
จุพูเลโล ตามีเกตากีตาฟาดู
ท่าน ท่านฤาษีบอก
เมกตาเมเมที่ไหนว่า
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษี จะลงมาแล้วได้เตรียมของให้หรือเปล่า เตรียมครับ ผมเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วก็ท่านฤาษีครับ พี เอฟ ซี เนี่ยเขาฝากหมวกมาให้ด้วยมันยอยฮิเฮโจนี่นะคู่ชอดอเพดอกี
ป่าตรงนี้แหละ
ท่านฤาษีบอกว่าให้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวท่านฤาษีลงมาโอเคนะทุกคน เดี๋ยวท่านฤาษีท่านเนี่ยจะลงมานะฮะเดี๋ยวให้น้องแฟรงค์เตรียมของเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเตรียมของสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางไว้มุมไหนนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะ ว่าเป็นมุมที่แบบดีๆหน่อยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จแล้วนะ แล้วก็
เฮโลลี่
เฮ้ย ท่านฤาษีสวัสดีครับทุกคนท่านฤาษีท่านเดินลงมาถึงแล้วนะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าท่านเดินหรือว่าอะไรผมไม่ได้สังเกตนะ เดี๋ยว
โจปเตวะ
วีบุญยให้จวนนี่นะคู่ชอนชอซี่ว่าคู่ชอวี
ป่าโจพู
เดี๋ยวผมจะให้ท่านฤาษีเนี่ยท่านเขาเรียกว่าอะไรใส่หมวกก่อน เอาละทุกคนตอนนี้ท่านฤาษีก็ เสร็จแล้วนะฮะ ท่านฤาษีครับ
เฮโลลี่
พี่ โอ้นก็ชิน ท่าน
ชิโนลี่มั้ย
ท่านฮะ ท่านอันนั้นเขาฝากมาให้ท่านฤาษีฮะ นั่นนะครับเป็นของท่านฤาษีใช่ครับ เดี๋ยวท่านฤาษีจะให้พวกเราทำอะไรเนกี้บเวมาเดมลา เล็นกี้บเวมาเมลา
ไม่ใช่ชิโนลี่
ท่านฤาษีบอกให้ไปเรียก จบอันเน่เดะ
จบนี้เด็กกับบู จดที่เด็ก
ท่านบอกว่าให้เปิดน้ำแล้วก็ ท่านบอกว่าให้เปิดน้ำแล้วก็เอาไปหาท่านใกล้ๆ
จดที่กู อืมจบนี้เดี๋ยวบู
ไม่จดเลยนะบู
อืมชงงูเชก็
เออ ท่านฮะ ท่านฤาษีบอกว่าให้จุดเทียนคนละเล่มครับท่าน เออไม่ทำให้ท่านครับ ท่านฤาษีบอกให้กราบนะครับ
อืมมาแล้ววะ
ท่านฤาษีให้กราบครับ บ้านเราได้ตรงนี้
อืม
เลย
อืมตัวไอ้กู
ท่านฤาษีบอกว่าให้ดื่มครับท่าน
ตัวที่เคียเนี่ยตื้อเก ตื้อที่เลยตาจะได้เกมบอกย้อนนี่ ไอ้นี่ตื้อที่งานตาละบ้า
ครับท่านท่านฤาษีบอกให้ปิดครับ ท่านรู้ที่ไหน ทุกคนฮะ ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีทำพิธีเสร็จแล้วนะท่านฤาษีบอกว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยเดี๋ยวท่านหญิงเนี่ยหรือว่าท่านเนี่ยจะไปเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ากินน้ำหรือว่าที่ท่านฤาษีเนี่ย ได้เป่าไปเนี่ยทุกคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกันเนี่ยสูงมากเลย ท่านฤาษีบอกกับผมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ได้เจอกับท่านหญิงอีก
那这去了压力。
มี ท่านฤาษีบอกว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้เจอกับท่านเนี่ย อีกหลาย สัปดาห์เลยนะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนก็ได้ ท่านฤาษีบอกกับผมมาแบบนี้นะฮะ ท่านฤาษีบอก ท่านฮะและที่ท่านฤาษีท่านพูดว่า ผมจะไม่ได้เจอกับท่านเนี่ย มันหมายความว่าไงครับ
ข้าจะไม่ออกมาพบเจ้า
เป็นเพราะสาเหตุอะไรครับท่าน
ตัวข้าเองก็บอกเจ้าไม่ได้
ท่านบอกว่าท่านจะไม่ออกมาพบน้องแฟงนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ ท่านฤาษีบอกว่า ให้พวกเราเนี่ยทำใจสงบนิ่ง แล้วก็นั่งสมาธิ สักพักหนึ่งนะ เมื่อเลชิโนเพชรตัวเพลา
ดไปแล้ว
เลชิโนเพชรเนี่ย
อืม
ก็วันนี้ท่านฤาษีบอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนั่งสมาธิให้สงบสงบ ไม่ว่าจะมีอะไรมารบกวนเนี่ยท่านฤาษีบอกว่าอย่าไปฟังอะไรเด็ดขาดท่านฤาษีบอกแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะฮะที่ส่งสร้อยประคำมานะทุกคน ส่งสร้อยประคำมาแล้วก็ส่งผ้ามาแล้วก็ส่งหมวกมานะ ขอบคุณมากๆวินี่ปัญญาหินนะวะตะคันนี่
บล็อก
เดี๋ยวก่อนที่จะไปนั่งสมาธิน้องแฟงขอดื่มน้ำ ที่นี่น้ำมือออาอา
อดีกีให้ชิโนจุปู
อืม ท่านครับท่านฤาษีบอกว่าน้ำอ่ะดื่มเยอะๆก็ได้นะครับท่านเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับ เราอาจจะมีโอกาสเจอกันนะ อาจจะเป็นเพื่อนมนุษย์ใช่ไหมมีมีเกสโกลสา
เนี่ย
ท่านฤาษีบอกถ้ากินหรือว่าดื่มเข้าไปเยอะอาจจะเจอกันสักที่ใดแห่งหนึ่งนะครับ ท่านฤาษีบอกมาแบบนี้นะแต่น้องแฟงก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ท่านฤาษีท่านพูดมาแบบนี้น้องแฟงก็ อุ่นใจเหมือนกันแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่าจะไปเจอท่านหญิงเนี่ยที่ไหน นะครับสักที่หนึ่ง หรือเปล่า ถ้าถึงเวลาที่ต้องเจอกันก็เจอนะทุกคน ถ้าไม่เจอก็ถือว่าบุญผมเนี่ยมันน้อย เดี๋ยวน้องแฟงจะขออนุญาตเนี่ย ไปนั่งสมาธิกับท่านก่อนนะเพราะว่า วันนี้เราต้องบำเพ็ญเพียรเพราะว่าท่านฤาษีบอกว่าเป็นบุญใหญ่นะครับวันนี้ต้องจัดตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยให้นิ่งๆนะครับผม ท่านฤาษีบอกน้องแฟงมาแบบนี้นะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเรานั่งสมาธิเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีก นะครับทุกคนผมเชื่อแบบนั้นนะ ถ้ามีบุญต่อกันก็จะได้เจอกันนะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งสมาธิก่อนนะ ดิชิโนเพซีก็
มียาบี
เฮ้ย
อืม
บ้ามาเลยล่ะ
ชิโนวิดอตาพลูตาหอบ
อืม อืม
ก็ไม่ติลี
ท่านท่านฤาษีบอกให้ท่านลืมตาได้นะ
คนน้องแฟรงค์รู้สึกแบบว่า น้องแฟรงค์รู้สึกแบบว่า เออ นั่งสมาธิไปแล้วรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะ ท่านฮะ ท่านรู้สึกเป็นไงบ้างครับท่าน
ใจสงบนิ่ง
ท่านสงบนิ่งอะฮะ ท่านรู้สึกบอกว่า เรามีโอกาสที่จะได้เจอกันท่านเชื่อไหมครับผม
แล้วแต่วาสนาของเรา
ครับท่าน นั่นนี่วิ บุญยรุบาชูบาชานิกวีเท่าละกามอ
อืม
ท่านฤาษีบอกว่าเป็นวันพระใหญ่อะขอให้พี่ๆทุกคนนะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มันเขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญนะทุกคนท่านฤาษีบอกแบบนี้นะ ไม่ว่าจะไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องทำบุญอลังการขนาดนั้นนะทำบุญ กับยังไงก็ได้อย่างน้อยก็ได้ทำบุญในวันพระนะ ท่านฤาษีบอกแบบนี้วันนี้น้อง frank ก็เลยต้องใส่ชุดสีขาว ท่านครับท่านอยากได้ชุดสีขาวอะไรอีกหรือเปล่าครับท่าน
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ครับท่าน มีเจเดอร์คราเนเออร์ยกกีชุดสีกอ
นี่
ยกีดอข้าชุดนั้นยเกขึ้นนะสีกอ
เยอะนี่ให้ได้จูผู้
ท่านฤาษีบอกกับน้อง frank ว่าท่านฤาษีบอกว่าวันนี้ท่านฤาษีอาจจะต้องนั่งสมาธิทั้งวันถ้านั่งได้ก็นั่งกับท่านฤาษีได้ท่านฤาษีไม่ว่าเพราะว่าท่านฤาษีจะนั่งบำเพ็ญเพียรให้กับท่านหญิงแล้วก็ท่านบอกว่าถ้าจะกลับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านเข้าใจ น้องผมก็บอกว่างั้นผมขอกลับก่อนดีกว่าท่านฤาษีบอกว่าให้ผมเนี่ยไปหาท่านก่อนกลับ นะครับทุกคน มาเหรอ
cho chứ này đi vào đi đi
เดี๋ยว
thôi chứ đi đi ra
ท่านฤาษีบอกให้กลับโบ
đó ra thì đi
นี่คือพี่หมอ
nè
งั้นก็ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับไม่ใช่กี่ชั่ว
nè.
ท่านครับงั้นผมขอตัวลานะครับ เดี๋ยวน้ำนี้ผมจะเอากลับ ไปดื่มครับท่าน ทุกคนฮะ วันนี้น้อง frank ก็คงจะต้องขอลานะเพราะว่า ท่านฤาษีกับท่านเนี่ยจะนั่งบำเพ็ญเพียรต่อนะเพราะว่าน้อง frank เนี่ย มาตั้งแต่เช้าแล้วก็มาไกลนะทุกคน น้อง frank อาจจะต้องเดินทางกลับ ก่อนนะครับผมยังไงก็ผมกลับท่านแล้วนะอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยกัน กดไลค์กดแชร์นะทุกคน ท่านครับถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันอีกครับท่าน ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็น้อง frank ก็ขอตัวลาก่อนนะทุกคน